สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ท็อป คุณผู้ชมคะหัวข้อของเราวันนี้มีชื่อว่าสารอาหารล้างพิษปอด เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเรามีชีวิตอยู่ท่ามกลางมลภาวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมลภาวะทางอากาศ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆนะคะ วันนี้จึงมีคำถามค่ะ ว่าอากาศที่เราสูดเข้าไปดมเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยมันนำมลภาวะชนิดใดมาสู่ร่างกายเราบ้างถามดรยุ้ยค่ะ
จากการศึกษาค่ะโดย Institute for Health and Evaluation มหาวิทยาลัยวอชิงตันค่ะพบว่ามลพิษทางอากาศเป็นปัจจัยร่วมค่ะที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เนื่องจากว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยมันประกอบด้วย สารเคมีอยู่หลายชนิด ทั้งที่เป็นสารที่แค่ว่าระคายเคืองต่อทางเดินหายใจ ไปจนถึงขั้นสารก่อมะเร็งค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆ ตั้งแต่ปอดอุดกั้นเรื้อรังในคนที่ไม่สูบบุหรี่ โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหัวใจขาดเลือด มะเร็งปอดในคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย แล้วก็โรคติดเชื้อเฉียบพลัน ระบบทางเดินหายใจส่วนล่างค่ะ
โอ้ยฟังแล้วก็น่ากลัวมากนะคะเพราะมันหลายโรคเหลือเกินนะคะที่จะนำพาให้เราไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้นะคะ แค่หายใจเข้าไปนะคะ สูดเอามลภาวะต่างๆ ในอากาศเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยก็เสียแล้ว คือนอกจากเราเจอฝุ่น PM 2.5 แล้ว ยังรวมเอามลภาวะในยานพาหนะนะคะ ที่พ่นควันดำพุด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 บางทีมันก็เข้ามาในรถเราแบบนี้แล้วก็สูดเข้าไปต่างๆอีก
ใช่
แล้วก็อย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ธาตุทางเคมีที่เป็นโลหะหนักค่ะ ซึ่งเป็นธาตุก่อมะเร็งเนี่ย มันยังปะปนอยู่ในอากาศค่ะ แล้วในคนในเมืองที่พี่เปิ้ลพูดอย่างยุ้ยอย่างพี่เปิ้ลเขาเรียกว่าพวกที่เรายังต้องทำงานในเมืองอยู่เนาะ
ส่งผลยังไงบ้างคะ
มันพูดถึงชนิดก่อนคือมันมีอยู่3ชนิดหลักๆที่เจอในคนเมืองก็คือสารหนูหรืออาร์เซนิกค่ะ
ค่ะ
ซิลิเนียม แคดเมียม เหมือนเราโดนวางยาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
มันปนอยู่เนี่ยเหรอคะสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยเหรอคะ
มันอยู่ใน มาจากยานพาหนะนู่นนี่มันเป็นในคนเมือง
รอบตัว
แล้วเขาก็ไปวัดว่ามันเจออะไรบ้าง ก็เจอ3ชนิดหลักค่ะ คืออาร์เซนิก ซิลิเนียม แคดเมียม กลุ่มธาตุพวกนี้เกิดจากการเผาไหม้ค่ะของอุตสาหกรรม แล้วก็ยานพาหนะ เรื่องนี้ก็ทำให้คนในเมืองมีโอกาสสะสมโลหะหนักมากกว่าคนที่อยู่ในอากาศโปร่งๆแบบชนบท
ค่ะอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันด้วยเรื่องการกำจัดโลหะหนัก ที่ตกค้างอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเราดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าโลหะหนักตกค้างอยู่ในร่างกายเรานานมากๆมันสะสมนะคะทำให้เกิดพิษจากโลหะหนักตามมาจากการที่มันโลหะหนักสะสมอยู่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะค่ะ
ถ้าเกิดคุณฟังอาจจะต้องสังเกตตัวเองว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่ค่ะถ้ามีเนี่ยมันคืออาการของโลหะหนักตกค้างเป็นไปได้
มันเป็นพิษ
ปวดศีรษะบ่อยค่ะ เป็นเปล่า
ปวดศีรษะบ่อยค่ะ
ปวดเมื่อยหลังไหล่คอ
โอ้โหเป็นประจำอันนี้คงเป็นโรคของ
คอบ่าไหล่
คนกรุงด้วยมั้งคะเขาดูคอมพิวเตอร์กันเนาะค่ะ
อ่
คอบ่าไหล่
อนเพลีย
อ่อนเพลียค่ะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนบ่อย
สมาธิไม่ดี
สมาธิค่ะ
ความจำเสื่อม
อ๋อค่ะ
หน้าตาหมองคล้ำ
อ๋อค่ะ
<laughs> ผิวพรรณหยาบกร้าน
โอ้ค่ะ
<laughs> ท้องผูกเรื้อรัง
อุ้ยท้องผูกค่ะ
ถ่ายยากถ่ายไม่ออก
ค่ะ
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
ปากเหม็นปากเปื่อย
อุ้ยปากเหม็นด้วยเหรอ
<laughs> กลิ่นตัวแรง
<laughs> ไม่ค่ะ
มีอาการหอบหืดภูมิแพ้เป็นลมพิษได้ง่ายค่ะ เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังมีผื่นคันตามตัวเป็นแผลเป็นฝีบ่อยๆคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะมีไข้ต่ำๆตลอดเวลานานๆเข้ากลายไปเป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้ค่ะ มะเร็งตับต่อมน้ำเหลืองแบบนี้
คุณพระคุณเจ้าช่วยเถอะค่ะอาการมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเราต้องมาดูแลกันแล้วนะคะอย่าให้โลหะหนักสะสมมากมายจนกระทั่งเกิดเหตุต่างๆเหล่านี้กับร่างกายเราไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งนะคะเมื่อกี้คุณยุ้ยพูดไปถึงจนแบบ ต่อมน้ำเหลือง โรคมะเร็งลำไส้ก็อาจเกิดได้ด้วยถ้าเราไม่สนใจนะคะที่จะดูแลตัวเราเองค่ะทีนี้เนี่ยถ้า เราอยากจะล้างพิษออกค่ะเราอยากจะล้างพิษออกจากร่างกายเรา มันก็อาจจะทำให้เราดูสดชื่นขึ้นได้นะคะคุณผู้ชมคะคืออาการปวดเมื่อยหลังไหล่คอบ่าสมาธิไม่ดีอะไรแค่นี้เนี่ยถ้าเรากำจัดโลหะหนักที่ตกค้างออกเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะคะทีนี้ทำไงอะคะดร.จะกำจัดมันออกเนี่ยค่ะ
มีงานวิจัยการนำสารปรอทออกจากร่างกายอาสาสมัครในเวลา 1 เดือน ชื่อ Alpha Plus จับปรอทออกได้ถึง 37.375% ค่ะ จากการกินแค่วันละ 1 แคปซูล เป็นงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ส่วนประกอบคือ Alpha Lipoic Acid ล้างพิษสารปรอท ทองแดง ตะกั่ว เหล็ก แพลตินัม แคดเมียม อาร์เซนิกค่ะ สารสกัดจากดอกแดนดีไลออนล้างพิษโลหะหนักจากเส้นเลือดค่ะช่วยกระบวนการล้างพิษของตับไตปอดช่วยลดภาวะลำไส้แปรปรวนซิลิเนียมล้างพิษปลอดสารหนูแคดเมียมเงินตะกั่วซิงค์ค่ะล้างพิษสารปลอดตะกั่วอลูมิเนียมพลวงแล้วก็โลหะหนักอีกหลายชนิดแล้วก็เราก็ใส่โครเมียมไปด้วยช่วยในเรื่องของการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตลดโอกาสเกิดน้ำตาลทำลายหลอดเลือดในสูตร Alpha Plus
เรียกว่าเป็นสูตรที่ครบสมบูรณ์เลยนะคะคุณผู้ชมคะในการกำจัดโลหะหนักชนิดต่างๆออกจากร่างกายกันเลยทีเดียวตามรายงานของแม่ฟ้าหลวงนะคะบอกว่าเราทานแค่เพียง1แคปซูล
ค่ะ ใช
1 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าน้ำหนักตัวมากๆเกิน60ขึ้นไปอาจจะต้องเพิ่มเป็น2แคปซูลนะคะแต่1แคปซูลนี้ก็ตามงานวิจัยเลยนะคะก็ดีใจที่มีตัวนี้ชื่อ
่
Alpha Plus ค่ะ
สารอาหารที่ทำให้การทำงานของปอดดีขึ้นค่ะเป็นการศึกษาในคนไข้ถุงลมโป่งพองที่เรียกว่า COPD ค่ะ มีการศึกษาในประเทศเกาหลีพบว่าอาสาสมัครชายที่เป็นถุงลมโป่งพองและเพิ่มการรับประทานวิตามิน E กับวิตามิน C เข้าไป ในชีวิตประจำวันนะคะทำให้การทำงานของปอดดีขึ้นนักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าการที่วิตามิน E กับวิตามิน C เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงทำให้ลดความเสียหายของเซลล์ปอดจาก โรคถุงลมโป่งพองได้ค่ะโดยการรับประทานควบคู่ไปกับการรักษาในแบบฉบับของแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะไวตาซีตัวนี้นะคะคือสกัดจากมะขามป้อมค่ะจากมะขามป้อมซึ่งให้วิตามินซีตามธรรมชาติอย่างสูงเลยนะคะ
และเรายังใส่วิตามินซีเพิ่มไปอีก60มิลลิกรัมด้วยนะ
นั่นนะคะเพราะฉะนั้นแบบมันประโยชน์มันมากมายเลยคนเราขาดไม่ได้นะคะวิตามินซีมันเป็นตัวที่เชื่อมแล้วก็ช่วยร่างกายเราได้อย่างดีค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกที่2สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip การสะสมสารพิษโลหะหนักมีความเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคสมองเสื่อม โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดสมอง เวชศาสตร์ชะลอวัย มีวิธีการกำจัดโลหะหนักออกจากร่างกาย โดยการรับประทานสารที่มีคุณสมบัติในการจับโลหะหนักเข้าไปในร่างกาย และขับออกจากร่างกายในที่สุด